องคมนตรีติดตามการดำเนินงานกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงในโครงการตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนโครงการตามพระราชดำริอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริประชุมติดตามการดำเนินงานกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติในพื้นที่กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงให้เกิดความมั่นคง กิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นกิจการชุมชนในโครงการตามพระราชดำริที่มุ่งเน้นพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวประเภทน้ำพุร้อนให้เป็นต้นแบบอย่างยั่งยืนและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหมู่บ้านสหกรณ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพัฒนากิจการน้ำพุร้อนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่งเสริมสุขภาพสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ให้ชุมชนบริหารจัดการและช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันอันจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีและสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป